ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
แข็งอ่ะได้แล้ว
ไม่ไม่
ไม่พี่ตามมาช่วยพี่ตามมาช่วยโดนตาม
พี่ตาม ช่วยค่าตีเฉยๆ
ให้ค่าไปน่ะ
เออ
สุดสุดไปเลย
ค่าจะเจ็บตอนนี้เจอมาเลสมัน
โอเค let's go
แต่ว่าโดก็ยังไม่เบอร์สองหรอ
สองดิก็พี่ตามยิงแป๊บนึงแล้วก็ออก ยิงครึ่งหลอด
ค่ายิงค่ายิงจนได้บัวแล้วออก
โคตรเหี้ยไม่เอามันไม่มันไม่ค่าติด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ย
มันมัน
โอ้โหมันใส่ว่ะเฮ้ยแกมันใส่มาเร็วเอื้อ
เก็บได้
โอ้โหมันอยู่สามตัวมันอยู่สามตัว
อุ้ยเหี้ยแทงกู
เอาลีตายแล้ว
ยิงมันเลยอ่ะถ้างั้นยิงมันไปเลยค่าฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน
มานี่มานี่
ตายหนึ่ง
ไปช่วยไปช่วยกายเออ
ช่วยยังไงวะเนี่ยโคตรหนืด โอ้โห เมื่อกี้มีน้ำแข็งอยู่ป่าซ้ายป่าซ้าย นั่นน่ะ
มันพลิกว่ะ
เฮ้ย เอาอิฟเน็ตดีโอ้โห
อาสาม
ช่วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยด้านบนครับด้านบน โอ้โหผมมา last first blood <laughs> first to blood
เฮ้ยมันเอาเลสยังวะ
อะไรเหรอเฮ้ยยังไม่ดูยังไม่ดู
ดูไหมดูไหมเลสดูไหมยัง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 
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
ข้าไม่ทันแล้วข้าไม่ทันแล้วจริง
เอาลีข้างหลังข้างหลัง โอ้โหเฮ้ยมันเข้าองลีแล้วตายเกลือจุบจุบเอ้ย
ตันตันได้ตันตันได้
แกช่วยด้วยช่วยองลีด้วยช่วยผมด้วย เอ้ยระวังอย่าเข้าทางนั้นดิทำไมไปเข้าทางนั้นอ้าพี่อีฟตายแล้วองลีอืมเพนแม่งไม่กล้าเข้า
แตก
อ้าว เตียว เตียวหุยเหรออืมเตียวหุยงึบงึบ
ถอยมาถอยมาไม่มีไม่มี skill ไม่มีไม่มีที่ให้โดด
เอ้ยระวัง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  ระวังแกอย่าไกลอย่าไกล
ฟีดฟีดหน่อยไม่ต้องเคลียร์คีไม่ต้องเคลียร์คีไม่คีมันดันมา
เฮ้ยไปช่วยโดนัทก่อนช่วยโดนัทก่อน น้ำแข็งมันมาว่ะเฮ้ย
ยิง มา
จอกอมาแล้วจอกอแล้วโอ้โดนน้ำแข็ง โอ้โห
แตก
เฮ้ยยิงยิงยิง
ฝากด้วย
ยิงไอเนี่ยยิงไอเนี่ย
ถ้าไม่มี skill อะตอนนี้
ฮะ
อ้วโอ้โหแม่งดันโคตรไกล
เยี่ยมขอบคุณมาก อ่าไม่มี
โอ้มอทอสตายสา
เอ้ย โดนได้เหรอ
มึมโอ้โหผมนี่ยิงฟรีอีสปอร์ตจึมเรียบร้อย <laughs> อย่างเกิดโอ้โห อย่างเกิดครับ
ข้ากล่าวไว้แล้วว่ามันต้องแข่ง
มามามาแกมามา
กูรู้
สปาร์ตันเหรอ
กูรู้ มันต้องแข่งที่ขามันอย่างแน่นอน ก็เลยเก็บ skill ไว้ต่อหนึ่ง
อืม
แม่งโลกไอ้เหี้ย
เรียบร้อยโอ้โห ยิงสบายครับแบบนี้ มีคนอยากเจ็บว่ะองลีมีคนอยากเจ็บ ผมนี่แหละผมนี่แหละ <laughs> ผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับ
เฮ้ย โอเมน
อะไรเหรออะไรเหรอ
โอเมนโอเมน
อาจารย์โอเมนดาไซไม่ใช่อันนั้นโกเมน
เอ้า ทำอะไรของมึงทำอะไรของมึง
<laughs> โอ้โหอย่างเน้นเลยองลีแตกอุ
เอออะไรอะไร
้ย แตกเลย
อะไรฮะอะไรฮะ
โอ้ผมโดนน้ำแข็งรอผมด้วยผมโดนน้ำแข็ง โอ้โหโอ้โห ละลาย
เออรอดอ่า
ละลายครับโอ้ยกลางขอกลางเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากลางให้กลับบ้านเลยครับ หนึ่ง โอ้โห กดยิงป้อมแบบชิวๆ โคตรเบาเออเดี๋ยวนะช่วยด้วยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
ตาย
เนี่ย
เฮ้ยมาหนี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 
เดียวดีกว่า
เออไปเอาเตียวเลย
นี่มันโง่ โดนกูงัดอ้าวเฮียมีสองตัวโอ้
เรียบร้อยโดนตีน
เอ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรเที่ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวโอ๊ยอุ้ย
เฮ้ยแกแกคนเดียวแกคนเดียว
ไม่มีล้างไม่มีล้างไม่มีล้าง
โดนพ่อ
ถอยมาถอยมา
เกือบ
นืนนานืนนานืนนบ โอ้โหปาฏิหาริย์ไม่มีจริงเอ้ยหมดเอามันหน่อยครับโอเมนโอเมนอาไซเออพีบได้เฉยบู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  โอ้โหไม่มีใครมากับผมช่วยผมด้วย
ยิงไปดิ
เออยิง
ไอเพน
กูหูอูเพนเพนเพน
ที่จะโดดใส่วงมันน่ะวิ่งใส่วงมันเอ้ย
อ๋อ <laughs> อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ได้บูแล้วใครลาดวะเมื่อกี้ เอาแล้วใครได้บูไปไม่มีเหรอ
โอ้ย ใส่เลยแท้งเหรอไอสัตว์
โอ้โหเรียบร้อยละลายอีกแล้วเอ้ยเอามังกรมังกร
มันอยู่ไหนวะเลย
ผมมาเนี่ย
เกี่ยวมันดิค่าจะงัดมันค่าจะงัด skill ใส่มันดิ
พี่นายได้ไงอะครับ <laughs> ตายใช่ไหม
พี่ตายเปล่า ต่อเต่ากับนอนหนูมันใกล้กันมันอยู่ข้างบน
<laughs> อ๋อตายโอเคพี่ตายเป็นปกติอยู่แล้วครับตายเนี้ยตายน้อย <laughs> นี่เราหูยิงเน้นเน้น ลืม โอ้โหผมนี่กดใส่ใส่ใส่ในป้อมแตกโอ้โห
ขาป้อม
โอ้โหเพนเพนเอ้ยอย่าดันผมอย่าดันผมผมสตัน
อ้าว
นืน
คิดว่า
นืน
นี่นะอุ้ยงัดไม่โดน
มันจะมา
เอ้ยเอ้ย
งัดไม่โดนงัดไม่โดน
อะจุบจุบจุบโอ้โหตอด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 เป็นปลา ตอดเป็นปลาคือเออคือมันมันมาอองลีมันมาใส่แล้วโลมดูแลผมด้วย
ถอยดิ หนีหนี
โอ้โหอยากอยากตายอ๋ออยากตายอ๋อ แม่งบินใส่กูเลย คือ double kill อองลีเอามันดิ โอ้โหไอ้น้ำแข็งเนี่ยตายแล้วเอืออองลีแข็งจนได้ เรียบร้อยไม่มีใครครับเอาล่างได้เลยครับล่างได้เลยครับ เอ
ไม่ถึงโอ้โห่
อ
เฮ้ยเอามันนี้เอามันนี้สวนมันดิ
ยิงหมดแล้วนึง
อ้าวตายตายบรินัทเอือ
อะไรอะไร
เหี้ยแล้ว
<laughs> อ๋อไม่ตาย
แล้ว
แต่ละคนกลิ่นทั้งนั้น
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่
<laughs> มันอยู่ มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เล่น Dark
ผมกลัวป้อมมันแตกโอเคโอเค
เดี๋ยวป้อมแตก
<laughs> ได้ได้ได้ว่าป้อมไม่แตกหรอก ถึงป้อมจะแก่แต่ป้อมอยู่กับเราอีกนาน เออเออ
รวยคูด
<laughs> นี่มันป้อมไหนวะเนี่ย
ป้อม ป้อมแม่งรวยคูด
<laughs> นี่มันป้อมไหนวะเนี่ย
โคตรเร็ว
อืมไอสัตว์แทงก็แทงกับมึงอ่ะ
จุ๊บ ยิงยิงโอ้โหแตกกันเนี่ยแตกกันเนี่ย
รอมึงแทงก็ไม่ค่อยคุณเท่าไหร่แล้วมึงแทงก็ไม่ค่อยคุณเท่าไหร่
<laughs> ไม่ไหว
แทงเหรอแทงเหรอ
แล้ว
อิมเน็ตบอกว่ายืนไม่ไหว โอ้โหผมยืนยิงป้อมสบายเลย
เพนเพน
โอ้โหอ่ะปุ๊บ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 อ่ะปุ๊บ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  โอ้โหแตกหมดเลยนะเนี่ย นายอะจวม
โดดสต็อกไปดิ
กลัว เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับแตกหมด บอกเลยว่าแตกหมด อย่าให้เทลอนาถผมขึ้นนี่ โอ้โหมันง่ายเกินไปแล้วเจ็ดนาที
เอามาเอาป้อมสิ
อะไรไม่เอา
ฟันหลังไปหนึ่งที
<laughs> ไม่เอาไม่เอา เอาป้อมกลางได้แล้ว
โดนมาลัดขอโทษ
โอ้โหผมนี่เออเพนจะเอาผมอีกแล้วเพนเพนยกมันดิเพื่อนเออไม่ใช่เพื่อน <laughs> อ่ะจุ๊บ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 โอ้โหโดนน้ำแข็งโดนน้ำแข็งช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
แม่งแข็งแบบให้เห็นเลยก็ยังจะ
<laughs> มันต้องยืนยิงแล้วเปล่าอุคือ
ค่ะโอ้ยอุตส่าห์จะได้สุด
เรียบร้อย
กระโดดมาลัดช็อต
โอ้โหอิฟเน็ต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงโอ้ย
อ่าตายตายตายโอ้โหโอเมนฟาดมันลูกฟาดฟาดฟาดมันเออโดนแล้วโอเมน เออโดนน้ำแข็งด้วยตายแน่ไม่น่ารอดรอดเปล่าโอ้โห ใส่เกียร์หมาหนีอองลีโอ้ยเอามาตาพอดีเครือฟันมันอองลีเอามันเอามัน เอ้ยเอามันเอามันเออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงติดได้ไง
เออโอ้โหตายทั้งหมด
โยนในสัตว์
ตายทั้งหมด
โคตรโยน
อ่าตายทั้งหมดครับ
สอนให้รู้ว่า
เฮ้ย flicker ติดป้อมมา
เกลือ
เมื่อกี้ flicker ติดป้อมอ่ะ
โอ้โห ผมนี่ตายทั้งหมดเลย
ป้อมมึงอ้วนเกิน
ความเศร้า
ติดป้อม
เกี่ยวขาสั้นไปหน่อยฟันไม่ถึง
เนี่ยสปิกใส่ตัว
รอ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  เซอร์ไพรส์
ไม่งั้นแม่งตายแล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เคียวขาสั้นเกินไป
เคลียร์ creep เคลียร์ creep creep มาขวา creep มาขวา
หาช่องฟาดเหรอ โอ้ยฟาร์ม
อ่ามันเห็นมันเห็น
ดาบฟาร์มยังยี่สิบสองอยู่เลย
มันเห็นมันเห็น
อย่างเดียว
อุ้ยผมกดหนีก่อนนะ นี่ไงเรานานูนอุ้ยจุบจุบจุบ โอ้โหโคตรฟรีโคตรฟรีเออมันแข่งผมมันแข่งผมอ่าเรียบร้อยตายอีกแล้ว อ๋อตายอีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ย อะไรวะ
อะไรเหรออะไรมันทำไมมันค้าง
มัน มันวิ่งหนีทำไมวะ งง อะไรของมึงวะ
<laughs> มันล่อมันล่อเปล่ามันล่อเปล่า
มันทำท่าจะเข้าแต่มันก็วิ่งหนีคืออะไรวะ
โอ้โหโดนัทเอามันดิเอาน้ำแข็งดิโอ้ยฟันไม่เข้าตายแล้ว
โอ้ยดีฟอิมแพคดีฟอิมแพค้
ตายแล ว
อะไร
โจโอ
อะไร อะไรอะไร
อาจัวโคตรมั่วโอ้โห แวนเฮลซิงนายหายไปไหน ทำไมนายไม่มาช่วยเพื่อนเออ เฮ้ยนี่เราชักชัตตาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
คาชิละ
โอ้โห
เป็นพวกทำภารกิจเหมือนไอ้พวกคาคาชิเหรอ
เออผมนี่
ไม่ห่วงเพื่อนอย่างนั้นเหรอ
ยืนยิงแบบว่า สบายๆขอยิงมังกรชิวๆก่อนแล้วกันเนาะ
ไอ้พวกที่ไม่สนเพื่อนมันก็คือวาคาวะสวะคลี
โอ้โห หนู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 โอ้โห ยิงมังกรแบบนิ่มๆ <laughs> จวดทำไมวะ หนูเล่นด้วยได้ไหมคะณัฐธิดาแซ่โง่ เดี๋ยวถามทุกคนก่อนว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วพี่จะเลิกห้าทุ่มนะครับ
ยังไม่ถึงวันนั้นพรุ่งนี้บายบาย
พรุ่งนี้ได้ป่ะปกติพวกพี่เล่นกันสามทุ่มอะครับมาเล่นด้วยกันได้นะตอนสามทุ่มนะครับ เอาเพนก่อนเพน in the air แตกเลยครับโอ้โหโอ้โหผมยิงแบบนี้เจ็บนะนั่นโอ้โหเจ็บเจ็บใช่ไหมนายเจ็บใช่ไหมงืองืออ้าโห แตกหมดเลยเหรอโอ้ยน่าสงสารกึบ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 โอ้ย quadra kill quadra หรือเปล่า quadra ขอ mega kill โอ้ย mega kill ผมนี่ยืนยิงป้อมธรรมดาเลยเอ้ยไม่ได้วะโอ้ยอะไรวะเนี่ย
การแล้ว
อาจจะอาจจะ
การแล้วว่าโดนได้
กึบอ่า rank Diamond สองเล่นได้เล่นได้ครับเล่นได้นะ rank Diamond เล่นได้ครับ โอ้โหไม่ได้
คลาสสิกอ่ะ
<laughs> อ้อตายเลย
โอ้ ย ทำไมพี่ตาลโดนคีบยิงตายปะ
<laughs> ไม่ได้โดนคีฟโดนป้อมยิงโดนป้อมยิงก็ยืนสวนป้อมอยู่เมื่อกี้
โอ้ยป้อมน้ำเจ็ดพัน
เกลือ เจ็บเลย ผมบอกเลยว่ายังเจ็บ
ป้อมน้ำเจ็ดพัน
น้องนัทธิดาแซงโง่พรุ่งนี้มาเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยว stream กันประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่มถึงห้าทุ่มทุกวันนะครับเจอกันได้
ไอ้คนที่มาขอเล่นเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อวานคือน้องมิ้น วันนี้น้องมิ้นไม่ได้มา
เอาอีเขาบอกไม่เล่นกับมึงแล้ว
The Dog Slayer เมื่อวานนี้เล่นอย่างห่วยเลยนะคือถ้าเกิดใครเข้ามาดูเมื่อวานก็จะว่ากูไม่เล่นกับมึงละ แต่ใครเข้ามาดูวันนี้ก็จะรู้สึกว่าเออมันเล่นดีว่ะอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วก็เล่นดีทุกวันนะครับ
จริงแล้วแต่วัน
เออแล้วแต่วันแล้วแต่วัน แล้วแต่ว่าวันไหนอยากโชว์ นี่เป็นไงกดป่ะกดป่ะ
เฮ้ยวันเนี้ย เอลก็จะ
อ่าได้เอาไปเอาไป จัดไปจัดไป เฮ้ยอย่าไปกลัว ผมให้หนึ่งต่อห้าเลยผมคนเดียวนี่
เก่ง
<laughs> มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้อือหืออือหืออือหืออ่ะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน อินน้ำแข็งโง่ไม่โดนด้วยไม่โดน
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอันติกัน
โอ้โหละลาย
อันติกูกัน
ละลาย
ครับขอโทษ
ละลายหมดนะแบบเนี้ยโอ้โหผมกด
อะไรเนี่ยโอ้ยังฮึก
skill แล้วยิงฟรียิงฟรียิงฟรีกึมเรียบร้อย
ยังฮึกยังฮึก หมดทีม
<laughs>
เฮ้ย อะไรวะ ไม่ได้
โอ้โหไม่ได้ว่ะ ข้าไม่ได้คิวอีกแล้วได้ตัวเดียวเอง โอ้โหโดนพี่บลัดอ่าเรียบร้อย
ยืนต่อยตับตับตับ
เกมต่อไปหนูเล่นด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
เล่นปะแกจะเล่นปะให้พีบเลือกให้พีบเลือกหนูแรงตกรัวๆเลย <laughs> จัดให้น้องเขาเปล่าฮะ
ได้หมด
เฮ้ย ทุกคนบอกว่าได้หมด
ได้ที่สองได้ไง
ได้มาเลย
ฮาว
ถ้างั้นก็มาเลยครับ
โด
โอ้ย
ไม่ให้เลือกใจ
ชนะต่อเนื่องเจ็ดครั้งนะครับอันดับที่สาม
ฮาวค่า assist ก็เยอะ kill ก็เยอะ สิบสี่
ชวมโห quadra kill
kill ก็แปด
เสียใจด้วยไอ้หนู
โอเคมา จะเล่นไหมครับน้องนัทธิดาพิมพ์ชื่อมาเลยครับ
แม่งลามเยอะเมื่อกี้
น้องนัทธิดามาเลยครับ
ลามไปตั้งสามตัว เย็ดออกโคตรเท่
อะไรอ่ะ
เป็นสีม่วงเลย